วันนี้จะมาเกาะหมูเด้งดังกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะฮะ
ตื่นหกโมงเช้าแต่เลยเวลาเด้งแปดโมงมาแล้ว
ใช่
มาดูกันว่านอกจากหมูเด้งแล้วเนี่ยเราจะได้เจอกับตัวอะไรกันอีกบ้าง
ไม่มีหนามนะ
อุ้ยหนามเอาไม่มีหนามโดนอะไรอ่ะ
หมดเลย
อ๋อโดนหนามเกาไข่ <laughs> ไม่ดูแล้ว วันนี้วันนี้เราจะมาเกาะเกาะหมูเด้งดัง
หมูเด้ง
อืมไม่ใช่แล้วต้องไปตรงไหนเนี่ย
ถามพี่เขาดิ
ถ้าผมจะมุ่งหน้าไปหาหมูเด้งนี่ผมไปทางไหน
ลงเลยก็จะเป็นฮิปโป
โอเคได้ขอบคุณนะครับ วิ่งหนี
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันหมูเด้งเหรอ
<laughs> เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ
เอาซื้อก่อนไหม
เฮ้ยขอขอหน่อยเดี๋ย
ฮะ ไม่ใช่
ไม่อันนี้กูจะให้มึงกินไง
ไม่ใช่
เอาไหมฮะ
หมูเด้งกูอะเจอเจอไอ้นี่คือ
เดี๋ยว เจอนี่ก็ต้องให้นี่ก่อนไงตัวนี้มันรอเราอยู่กินไหม
อ่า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  หน้ามันเป็นมิตรหรือเปล่าวะ
เป็นมิตรดิ
เฮ้ยมันเห็นกูปะเนี่ย เนี่ยมึงเห็นกูหรือเปล่ามันมองไปไหนอ่ะ เอ้ยกินไวๆเดี๋ยวกูไปหาหมูเด้งไม่ทันถ้ามันกินด้วย
กินเยอะ
speed นี้อ่ะกูว่ากูน่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานถ้ามีใครมาขายอ่ะ
ๆครับ
มึงซื้อแค่ครึ่งเดียว
เออให้เยอะนะ
นะเฮ้ยข้างในก็มีเหรอ
ใช่ข้างในก็มี
แต่มันยังคาบอยู่เลยนะผมฝากคุณไว้ตรงนี้เอ้ยห่ามันจะด่ากูไหมเนี่ย
ฝากไว้เหรอให้เพื่อนมาแบ่งเพื่อนด้วย
นาย ผมขอ มันจะขวิดกูไหมเนี่ยกวางมันขวิดไหม
ไม่ควีไม่มีเขา
อ่ะผมขอฝากไว้ตรงนี้หนึ่งต้นนะ สติคุณอยู่ตรงนี้หรือเปล่าสติอ่ะสติมีไหม มีสติไหม ไม่เอาละ <laughs> มันตามันจ้องตากูเขม็งเลยว่ะเดี๋ยวผมฝากไอ้ข้างในไว้แต่มันยังคาบอยู่เลยเนี่ยอ่ะผมฝากไว้อีกนิดนึงเอากินใบใหม่วะมันไม่ได้ไปเคี้ยว
แล้วมันทำไม
มันติดฟันมัน
อ๋อ
ให้ใบใหม่มันยังกินเลย
เออ
อ๋อมันแค่ติดฟันมันมันไม่รู้ตัวโอเคกูจะไปหมูเด้งแล้วนะ
อ๋อ ไปก่อนนะครับ
อืม น้องครับน้องรู้หมูเด้งอยู่ไหนไหมคนไทยหรือเปล่าฮัลโหลไอ้หมูเด้งหมูเด้งดึงหมูเด้ง โอเค
<laughs>
เขาบอกว่าให้ผ่านเพนกวินผ่านเพนกวินแล้วเดี๋ยวจะไปเจอฮิปโป
ครับ
หมูเด้งคือฮิปโปใช่ไหม
ฮิปโปแคะนะแต่ว่ามันฮิปโปเฉยๆอะใช่ป่ะ
อ๋อนะ อ้าวเหรอฮิปโปไปทางไหนอ่ะ
ทางซ้ายครับ
เอาไปทางซ้ายก่อนนี่เพนกวินเพนกวินอะไรกูไปฮิปโปแล้วมันทางนี้
เฮ้ยแล้ว แล้ว pencil ไม่เอาอ่ะ
เพนซิลพ่อ <laughs> กูวันนี้กูมาดูหมูเด้งโดยเฉพาะ
อ๋อมาดูอ๋อโอเคครับ
เพนกวินคืออะไร
ดูไหมหมูเด้งเสร็จกลับเลย
กลับเลยกูมาเกาะหมูเด้งดังแล้วกูกลับเลยใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
แม่มะลิ
แม่มะลิเหรอก็ไม่ใช่แม่หมูเด้งเหรอ
แม่ แม่มะลิคือแม่มันใช่ไหม
ใช่ป่าวะ
เอ้ยไม่ใช่สิแม่มะลิใครอ่ะแม่ใคร
ไม่ใช่เหรอ แม่มึงมั้ง
<laughs> แม่กูเป็นฮิปโป คุณแฟด
แฟดไหน
สล็อต
เดอะแฟดนะเหรอ
จำตรงที่เราซื้อตั๋วข้างหน้าได้ไหม
ครับจำได้ครับ
มันใช้เวลาเดินมาถึงเนี่ยหกปีครึ่ง
กี่ปี โอ้มันมันช้าจังอะ
มึงดูชื่อมึงพูดว่ามันช้ามึงไม่มีให้เกียรติมันเลย
แต่มันเดอะแฟดจริงๆด้วย
ชื่อมันชื่ออะไร
เดอะแฟด
เออ
ฮัลโหล
ฮะ
I'm from Thailand
มึงอย่าไปเรียกมันดิ
อ่ะ
เดี๋ยวมันหันหน้ามามึง <laughs> กูต้องรอมันหันหน้ามันอีกอะ
อ๋อ
แม่มะลิ
ตัวมันใหญ่เนี่ยอันนี้มันฮิปโปธรรมดาเนาะฮิปโปแค่เหรอฮิปโปธรรมดาวะลง
กูก็ไม่รู้ลงไปถามไหมล่ะ
เขาให้ลงปะล่ะ
ฮะ
เขาไม่ให้ลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้เป๋นี่ใคร
อ้าว
ไอเป๋คือใครหรือไอเมื่อกี้คือไอเป๋
แล้วแม่มะลิไปแล้ว
กูดูจากท่าท่าทางการเดินแล้วเนี่ย
ไอ้เป๋ใช่ไหม
กูกูอาจจะเป็นไอเป๋ใช่ไหม
เออ เออว่ะไหนวะ
เอาล่ะขอกูเห็นด้วยตานี่
ตรงนี้เหรอใช่ใช่หรอ
เห็นด้วยตาสักครั้งหนึ่งในชีวิตกู
นี่เหรอหมูเด้งเหรอ
กูไซส์นี้กูไม่ไม่เด้งละ
นี่หมูเด้งเหรอครับ
อ๋อมันโตไวขนาดนี้เลยเหรอครับอ๋ออยู่ข้างหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ข้างหลังแม่มัน
อ๋อ
เออ
อ๋อ อ๋ออยู่ข้างหลัง
นึกว่ามันโตแล้ว
มาไม่ได้จังหวะเด้งของเขา
อ๋อ
ประมาณบ่ายสอง
รอเด้งบ่ายสอง
บ่ายสองเลยเหรอครับ
อ่าตอนตอนนี้ตอนเขาเด้งประมาณเจ็ดโมงแปดโมงแล้ว
อ๋อครับ
อีกทีหนึ่งตอนบ่ายสอง
อ๋อ
รอมันเด้งบ่ายสอง
เออ รอไหม
คือกูตื่นหกโมงเช้า
เออ
แต่เลยเวลาเด้งแปดโมงมาแล้ว
ใช่
แล้วกูต้องรอมันจนถึงบ่ายสองเพื่อให้มันเด้งอีกรอบนึงพอใจยัง
อ่ะยังนี่ยังไม่ได้ดู
เดี๋ยวกูกลับมารอมันเด้งตอนบ่ายสองเดี๋ยวมาดูใหม่
บ่ายสองรอนานมากเลย
รอไม่ไหว
เออรอไม่ไหว
เอานี่ไปก่อน ได้อยู่
เออเด้งว่ะเฮ้ยเด้งอยู่นะ
ได้อยู่
เออเด้ง
ใช่ไหม
เว้ย
ไอ้เล่นนี่ไปก่อน
เอาคุณกะไม่อายเขาเลย
กูอาย
อาย
เออระหว่างรอไง
ระหว่างรอ
ผมยังไม่เด้งไง
ยังไม่เด้งบ่ายสองนุ่น
เอออ่ะ หมูเด้งเป็นไง
อ๋อมีเด้งเลย
ผมมีอะไรมาแทนหมูเด้งเด้งเหมือนกัน
อะไร มีอะไรเด้งนอกจากหมูเด้งอีกเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยปีโป้
ปีโป้
เติมสีสันให้ความอร่อยไปกับปีโป้ ปีโป้รสพีชองุ่นเคียวโฮและโคลา ปีโป้กลิ่นโยเกิร์ต
ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์
ฮ่าฮ่า
หัวเราะ
ฮ่าฮ่า
ร้องไห้ หัวเราะดิ
ฮ่า
อร่อยไหม
ฮ่า
หลากอารมณ์นะ
ยีราฟยีราฟให้อาหารไหม
กินแล้ว
ไม่มีหนามนะ โอเค
เขาเลาะหนามออกแล้วเห็นไหมดูสิมันกินได้หมดทุกตัวใช่ไหมครับ
บอกก่อน อืม
กินได้ค่ะมันตกลงไปก็เก็บกินได้ค่ะ
อ๋อ ตกลงไปก็เก็บหมายถึงผมตกลงไป อ๋อหมายพอผัก
ผัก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 
โอเคขอบคุณนะครับอุ้ยหนามเอาไม่มีหนามกูโดนอะไรอ่ะ
เอาโดนเลย
อ๋อโดนหนามแต่ไม่มีหนามนะเดี๋ยววันนี้กูมาปั้นซุปเปอร์สตาร์ตัวใหม่ของเขาเขียว
เอาตัวไหนตัวนี้เหรอ
เอาตัวนี้ก่อน <laughs> คงไม่อยากดังอ่ะเนี่ยไม่งั้นนี่ถ้ามันมากินของกูปุ๊บนี่ดังกว่าหมูเด้งอีกนะ
จริง
เอาละมาแล้วมันก้าวมาแล้วหนึ่งก้าวแล้วมา มึงไปไหนล่ะนี่กูอยู่นี่ ประเด็นคือถ้ากูให้ไม่ได้เนี่ยกูจะเอาไปทำอะไร
ให้อาหารมันก็เหนื่อยนะ
โอ้ยเดี๋ยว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 ทุกคน
อะไร
นี่นี่นี่คือคนน่ะซื้ออันนี้มาเหมือนกัน
ได้
แล้วมันก็ไม่มีตัวไหนมาแดกสักทีแล้วมันก็อารมณ์เนี้ยอ่ะ เงี้ย มันก็เลยอยู่ตรงนี้หมดไง อ่ะมึงดูสิเห็นไหมมึงเข้าใจยังว่าถ้ามันอยู่ตรงนี้หมด
ทิ้งวัวก็ได้ เข้าใจแล้ว
ไม่ให้แล้วเว้ย วันนี้กูจะได้เห็นอะไรที่แบบมันมาปุ๊บจับให้นอกจากไอ้กวางสองตัวนั้นไอ้
ไม่รู้กูคาดหวังว่าจะมีนะทุกคน
อ่า จะปั้นตัวใหม่เนี่ยให้ดังขึ้นมา
ว่าเสือไหมล่ะ
เสือ เสือกูไม่ปั้น มันแดกกูก่อน เสือกูไม่ปั้นนี่กรงไฮยีน่า
อ๋อฮีน่าอยู่ไหนอะ
มึงหาให้กูซิอยู่ตรงไหนฮะ
เฮ้ย อะไรวะ
กูตกใจใคร
ใครใครพูดแล้ว
เฮ้ยเดี่ยวตกใจอ๋ออันนี้คือชื่อมันเหรอครับเดี่ยวแสดงว่าอยู่ตัวเดียว
อ๋อ เดี๋ยวพี่เขาเรียกให้ เออ มีตัวเดียว
เลยเลยหายากนิดนึงแต่แต่อยู่แน่ๆแหละ
อ่า
น้องเดียวเดียวดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เดียวเฮ้ยกระดิกห่างด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้มันเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันไม่จะมาอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
มันมาอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
โอ้โหทั้งตอนตั้งท่าจะโดดลงมาแล้วนะ แล้วมึงเพิ่มเพิ่มแล้วกูไปเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอย่าไปเรียกมันสิเดี๋ยวมันก็โดดมาหรอก
เฮ้ย ต้น
เติ้ลด้วยเติ้ลด้วยเอาเติ้ลมาด้วยเออเติ้ลเติ้ลเดิดต้นเติ้ลมาแล้ว
ต้น ต้นมาแล้วลูก เฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวกับเติ้ลครับ
โอ้ยมันไม่อิ่มก็มากระแดกกูนะ ไม่คิดว่าจะได้เห็น
เออ
จากเห็นแค่หู
ครับ
ตอนนี้คือได้เห็นเต็มตัวเลยได้เห็นว่ามันกินอาหารกันยังไง
ใช่ครับ เอาแล้วมึงจะปั้นซูเปอร์สตาร์ตัวไหนล่ะ
กูว่าไปหาไอเดี่ยวเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
มันชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวกับเติ้ล
เออกูว่าไอเดี่ยวกับไอเติ้ลเนี่ย
คู่หูเลยนะคู่หูเลย
เออน่าจะดังได้สองตัวนั้น
ครับได้ไหม
สองตัวนี้เขามัวแต่นอนไม่ดังหรอก
ไม่ได้
คนที่แบบนอนเงี้ยไม่ดังเอ้าแต่หมูเด้งก็นอน
นอน
หมูเด้งก็นอนนะ
<laughs> นอนเยอะกว่าด้วยนะ
ดังได้ไงวะแต่ไอเนี่ยนอนแล้วไม่ดังมึงเกิดมาเป็นเสือสิงโตที่ยิ่งใหญ่อยู่ที่นี่มานานมากจำนวนคนดูสู้หมูเด้งไม่ได้
ทำไม
เป็นมึงมึงเซ็งไหม
สิ่งกันนะ
ในใจมันก็คิดอยู่ว่ากูผิดอะไร
เออแต่ไม่ผิดหรอกก็เพื่อนกันเพื่อนดังก็ไม่เป็นไร
กูว่าไม่เพื่อนมึงลองไปปล่อยกรงเดียวกันแม่งแดกหมูเด้งกูก่อนละ
เฮ้ยมันนอนกระติกหางด้วยว่ะ
ใคร
สิงโตตอนนั้นน่ะ
มันถูกใจที่เราบอกผู้แทนใจมันแล้ว
อ๋อ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะวันนี้ตรงกับวันแรกโลกนะคะ
อ้าวฟรี อ้าว
แล้วทำอะไรอ่ะ
มึงได้ยินคำว่าฟรีพวกกูเข้าเลย
เน่ง
ติดแฮชแท็กตรงนี้ได้เลยนะ
จมูกเข้าหน้า
คะวันนี้วันแรกโลกนะจ๊ะ
วันแรกโลก
เอาละ
วันแรกโลก
แรกเลยฮะ
วันแรกโลก
ไปค่ะ
ต้องถ่ายรูปกับน้องท็อป
ชื่ออะไรนะ
อ๋อชื่ออะไร
ท็อปท็อปตัวนี้ค่ะตัวนี้
ท็อป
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 พอปลูกพอป
ท็อปเลิก
พอปเร็วพอป
ท็อปอย่าหันตูดให้แม่งี้ท็อปท็อปท็อปเลิกไอ้ท็อป กูแยกไม่ออกว่าเนี่ยแรดหรือช้างถ้าดูตูดอย่างเดียวเนี่ย
อ๋อเออเออจริงๆใช่เหมือนเหมือนครับ
ถูกไหมเหมือนไหม เออท็อปท็อปออกมาแรดนี่แล้วลูก
เฮ้ย มัน
เดี๋ยวก่อน
มันเต้นเหรอ
ที่กูเห็นกูเห็นแต่ฝรั่งแล้วใครดิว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 ฝรั่งก็ร้องเงี้ย
เออ เออที่อยู่ข้างหลังวะ
อ๋อมีคนไทยอยู่อ๋อคุณนึกว่าฝรั่งดิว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 
เออ เออ เฮ้ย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 
เฮ้ย
นี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย นี่เมื่อกี้กูจำได้ว่าเขาทำยังไง
เอาทำได้เหรอ
อืม
เออ
กูจำได้กูลอกเขาเลยนี่เมื่อกี้กูเห็นเขาทำนี่เขาทำกันอยู่อ้าวมึงมานี่ก่อนสิ
อ่ะ
มานี่เดี๋ยวกูทำเหมือนเมื่อกี้เลย
เออ
อ่ามันจะฉกตากูไหมเนี่ย
เออ เดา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  ไม่เอาว่ะ
มันไม่เหมือนตรงไหนอ่ะ
เขาดังพอแล้วไง เขาไม่อยากต้องการมึงแล้ว
มากูนี่เดี๋ยวก็รอเดี๋ยวรอให้ต่างชาติเขาเสร็จก่อนคนไทยทีหลังคนไทยทีหลัง
คนไทยใจดี
คนไทยมันของเราอ่ะ
อ๋อเราเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อเราเมื่อไหร่ก็ได้มาพรุ่งนี้ก็ให้ได้
อ๋อ เออจริงจริง
คนนักท่องเที่ยวเขาเพิ่งมา
ใช่เราก็ต้องเสียสละนะ
เออแต่มึงอย่าอิ่มก่อนกูกูแค่นั้นพอ
ถึงคิว
เอาละ สวัสดีครับ
ถึงคิวแล้วเอาให้น้องเขาก่อนดิ
ให้น้องอ๋อจะจับน้องจับน้องให้จับน้องก่อนจับน้องไม่ถึงอ่าจับน้องไม่ถึง
วะ
อ่าเดี๋ยวกลับประเทศไปแล้วไม่ได้จับ
อ่า
ไปกรงไหนมันก็อิ่มหมดแล้ว
เฮ้ยมึงกินเก่งจังอะ
ดีแล้ว <laughs> มาอิ่มตรงมึงนี่แหละ ถอดกลับบ้านไปเลยว่าถ้าขนาดนี้ถอดกลับบ้านไปเถอะป่าแล้วตาผมแล้วนะเออเนี่ยกูก็ได้แล้ว
ชาติครับ อ่า เยี่ยม เฮ้ยมา
อะไรอ่ะ
ทำไมทีเดียวเลยอ่ะ
ขอกูจับหนึ่งที จับหนึ่งทีโอ้ เพื่ออะไรวะ
เราจะได้ไปแล้วใช่ไหม
อยู่ดีๆกูมาสภาพนี้ได้ยังไง
ว้ายว้ายว้าย
อ่าเปิดก่อนอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นมึงอย่าดิ้นมึงอยู่เฉยๆเออมึงอยู่เฉยไม่กูไม่ใช่กูกูครับผม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มา มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
ไม่รู้กูก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้ย
โอ้
บางทีมันก็ใกล้ไปเปล่า
ไกล <laughs> ตกใจเมื่อกี้ไม่รู้เรื่อง
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่กูบอกใกล้ๆก็ไม่ต้องขนาดนี้ก็ไม่
นะ
สีอ่อนสีทำดีๆ
อ่อนสี
อ่อนสีเหรอครับ
เขาชื่ออ่อนสี
ชื่อมันนะครับ
นี่ไงสีมันอ่อนกับเขาเลย
อ๋อ
อ๋ออ่อนสีคือสีอ่อน
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้
จับมือกูทำไมล่ะจับมือกูทำไมสนิทกันเหรอมันเลือกผักอื่นทิ้งว่ะ
จริงเหรอกินผักอะไร
เนี่ยมันหยิบผักไอ้นี่ออกแล้วกินแครอทแล้วผมเอามันไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงปลาค่ะ
อ๋อเลี้ยงปลาพอกับผมเลี้ยงปลาดีกว่า
ปลาได้
ปลาก็กินเหรอครับ
กินไอ้ผัก
กูกูซื้อผักให้ปลาแล้ว
อ๋อ มีปลากินจริงๆว่ะ
ก็คือกูก็จบที่กูต้องเอามาทิ้งอย่างนี้
เฮ้ยเออ
แต่ปลาได้กิน
ใช่
ซะหน่อยดิกูซื้อรอบสองแล้วนะอ๋อเหรอ
ไหนเราลองลองเอาที่พื้นดิ
เอามันต่างยังไงกับของกูอ่ะมึงชอบชอบจากที่พื้นเหรอ ไม่ไม่ชอบที่กูซื้อมาชอบแบบที่พื้น
ไหนลองเลย
<laughs> ขอกูพิสูจน์สิ ว่าจริงไหม อันนี้
เดี๋ยวกูลองใหม่ก็ลองให้ลองอีกที แล้วลองอีกทีนะ อ่ะอันนี้
อืม
อ่ะ
กูผิดอะไร กู คือกูผิดอะไร กูซื้อมาอันเนี้ยที่กูซื้อมาเนี่ยไม่กินมึงกินอันที่พื้นเนี่ยนะ อะไรอะไรตาย
อ่ะ
ตายเลยตายเลยมึงเอาอะไรให้มันกินเนี่ยอ๋อเห็นไหมเนี่ยลิงจะกัดฝรั่งลิงเราต้องเข้าไปช่วยเหลือไหม
อะไรอ่ะ โอ้ลิง เฮ้ยลิง เฮ้ยตัวเดิมเปล่าเนี่ย
อย่าไปกัดต่างชาติเดี๋ยวเรื่องใหญ่ เอาฟังรู้เรื่องด้วย
เขาไม่ได้ขำมือเขาเขาทำนี้ก่อน
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรา อ๋อเรื่องว่าฟังรู้เรื่องโอ้คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอนี่คือกูมาเกาะเด้งดัง
นั่นนี่ เออมึงมาก่อเด้งดังูไง
ก มาเกาะเด้งดังใช่ไหม
ใช่เรามาก่อเด้งดังกัน
อ่า เด้งดังแต่กูไปถึงปุ๊บเมื่อเช้าก็นอน
นอน
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเด้งให้กูดูไหม
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะหลับต่อ
บ่ายโมงแล้ว
ครับ ก็
ก็น่าจะยังหลับอยู่
ก็ คือจริงๆเราต้องแบบไม่ไปไหนอ่ะอยู่ถ้าจะเอาหมูเด้งจริงๆไม่ไปไหนเลยครับ
ล่ะ
เฝ้ามันเลย
อ่า
ทั้งวัน
มีเวลามากแน่ โอ้โห
โอ้โห
กูรู้แล้วแปดโมงนอนตรงนี้
เออ
บ่ายสองแค่เปลี่ยนไปนอนตรงนู้น <laughs> ไม่เป็นไรเราให้คนอื่นเขาดู เพราะตอนกลางวันเราดูตูดมันแล้ว เอ้ยเมื่อเมื่อเช้าดูตูดมันไปแล้วอย่างน้อยก็ได้เห็นมันแล้วถึงมันจะไม่เด้ง
นี่ก็เห็นหน้าแล้ว ฮะ ไม่เด้งเด้งกันเอง
กูก็มีของรางวัลปลอบใจให้มึงเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย <laughs> เล่นในนี่ไปก่อน นะ
ครับได้
พอทดแทนได้อยู่ ตัวนี้ คาปูจินกระหม่อมดำนี่นี่
คือ
คาปูจินกระหม่อมทอง
โอ้ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ได้ก็ได้อ๋ออุ้ยเจอตัวนี้เราเจอมาแล้ว
เฮ้ย อ๋อคือเอามันคือลีเมอร์
ว้าว วิมเมอร์ครับ
เฮ้ยแต่ที่ตัวนี้มันขาวกว่ามันขาวจั๊วะเลยเนี่ยแต่อันนี้ไม่ต้องนั่งเรือห้าสิบบาทไป
ใช่ไม่รู้
กูมาสิบคนห้าร้อยแค่นั่งเรือไปกินเอนะอะไรนะไอ
สลัดผัก
เออสลัดผักแล้วกินอยู่สองสามชิ้นแล้วกระโดดไปกินตัวอื่นกูมาดูตรงนี้ก็ได้
เออ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใกล้ๆเลย
ใช่ขาวอ่ะด้วยเนาะ
เออขาวจั๊วะเลย
อืม
พนมมือเลยพนมมือเลย
นาคกับบวชนาคใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็บวชแล้ว
ครับ
สาธุ
สาธุเฮ้ยมันทำอะไรมันคันเหรอ
คัน
อ๋อ
หน้าคัน
เป็นสังกังหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ต่างครั้งนะมาสามี
<laughs> สังกังทั้งหลายนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บวชแล้วก็ซ้อมไว้ก่อน
ใช่ครับ
อืม พาไปหาหมอเหอะกูว่าถ้าขนาดเนี้ย นะไปหาหมอโรคผิวหนังอ่ะอันดับแรกนะถ้าคันขนาดนี้ใครที่ไม่ทันได้ดูหมูเด้ง
<laughs> นะ ใช่ครับ ครับแนะนำให้มาดู
มาดูตัวนี้นี่ดูตัวนี้ร่าเริงกว่าเนี่ยโอ้ยเชื่อดูร่าเริงไหม
หมูกรอบครับ เอิบ
หน้าตาเหมือนกัน
แล้วก็พริก
แค่คนละไซส์โอ้โหดูดูมันดูมัน อ้อล้อขนาดนี้ทำไมคนน้อยกว่าหมูเด้งได้ไงฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูมันมาใหม่เหมือนเดิม
เออ
หน้าเดิมนะครับ
ฮะอ่ะ
พริกเอิบ
ขึ้นไปแล้วก็พลิกตัว อ๋อ
เออ
อ๋อ <laughs> มันโปรแกรมไว้แค่นี้เหรอ ใช่ไหม
ว่าโปรแกรมไว้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอดูอีกรอบที่เหมือนเดิมไหมแล้วมันก็วนนู่นใช่ไหม
ใช่
แล้วก็กลับมานี่เงยหน้ารอบนึง
ใช่
แล้วก็พกมือขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมอ่านะดูซิว่าใช่ไหม
ใช่ครับผม ถ้าไม่ใช่ให้เตะเลยอะ
เออ กลัวไม่ใช่ของจริงแล้วถ้าอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยอ่ะแล้วขึ้นเท่าเดิมเงยหน้าแล้วก็เอาหัวพักมาข้างหน้าเออกลัวไม่ใช่ของจริงแล้วแม่งโปรแกรมไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ เออ อ๋อ
<laughs> มันวายแค่นี้อ่าแล้วเงยหน้าขึ้น
อ่า
แล้วก็พลิกหน้าลงอย่างนี้
ใช่ครับชะต้องต้องชะลอแป๊บนึงนะชะลออ่า
อ่าแล้วพลิกหน้านะเอออย่างเงี้ย โอเคมึงดูจะเป็นสิบรอบอะอย่างเงี้ยซ้ำแบบเนี้ย นี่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 
อ๋อ
จระเข้เกคิง
เก๊
<laughs> ใช่ป่ะ
เก๊คิงเหรอครับ
นี่โอ้โหไง
อ๋อนี่ปลาจระเข้ครับ
อันนี้ อันนี้อะไรนะ
alligator ไง
อ๋อแล้วไอ้เข้จริงๆอยู่โหฮะลองเอาหน้าไปใกล้ๆมันก็
นี่
มันก็ระแวงอยู่เหมือนกันนะมึงไม่คิดจะว่ายไปไหนเลยใช่ไหม
เออ ไม่ว่าแล้วแหละ
อืมประเด็นคือมันบังจระเข้กูไง กูจะมาดูจระเข้ไม่ได้ดูมึงไง
อ๋อ
เออแล้วมึงอะบังจระเข้กูไง
ไอ้บ้าเอ้ย
มึงถอยแบบถอยแบบให้มันห่างจระเข้ได้ไหม
อ้าวนี่ที่ไหน
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียมีลิงด้วยเหรอ
<laughs> มันหลงมา
อ๋อลงมา
พัดถิ่นอันนี้มาจากออสเตรเลียป่ะเรากูไปทำอะไรให้มันกูถามจริงมาจากไหนเราอ่ะ ฮะ โอ้ย
เฮ้ย ทุกคนครับแบงค์โดนกัดแล้วผมวิ่งนะ
ไม่ลิงเขาเป็นมิตร
จับมือกันเนี่ย
ไม่มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอกูถามจริง มึงคิดว่ากูกลัวมึงไง ฮะมึงคิดว่ามึงขู่กูได้คนเดียวเหรอ ไหนมึงถ้าอีกทีกูตบหัวกะโหลกเลยเอาดิอ่ะ กูตบกะโหลกล้าวมากูตบกะโหลกล้าวเลยอ่ะ อ้าหาพ่อ น่ากลัว
จิงโจ้ เฮ้ยมัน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 
ฮะ ทำไมหน้ามันเหมือนละมั่งเมื่อเช้าเลยอ่ะแค่ขามันยาวขึ้นแค่นั้นเอง
เฮ้ยเฮ้ยมันเกาไข่
เฮ้ยเกาไข่ <laughs> กูไม่ดูแล้วนี่ไงมาคันโชว์อะไรตรงนี้ให้อาหารอาหารผมมีแล้วอ่ะ
มา
เอาไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวผมเปิดให้เลยเอาเปล่า
ไม่
เออ
ผมอุตส่าห์เอาอาหารมาแล้ว
เอาคนนี้ดีกว่าเนื้อมันเยอะ
เอาของเขาดีกว่าแย่เลยเอา
ดันเข้าไปตรงๆ
โอ้
โดนเข้าไปนะโอ้โห
เลยนั่นแหละครับ
โอ้อร่อยมากเลยครับมามามาคุณมา
เอาไปไหม
เฮ้ยเห็นนิ้วมันก็แย่เข้าไปสิ
นิ้วเหรอ
เออ
มันจะร้องยังไงพี่
ฮะ
ฮะ
มันจะร้อง
เอามองนิดนึงมอง
เออไม่น่าถามเลยจะอยากรู้ทำไมเนี่ย คืนเข้าไปเลย
เอาให้เองเลย
เออ
เอาเนี่ยครับนี่ครับขอโทษครับขอโทษพี่
โอ้ย
เอาไปไหมยังไม่หมด
อ๋อ
ไม่ต้องร้องนะ ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องเอาเบาๆ
เอา เอาเลยพี่หมอมันร้องเลย
มองข้างล่างมอง
ฮะ
เอาไปเป็นไรครับให้เลยเดี๋ยวผม
อ๋อไม่เป็นไร
อ่าไปไหม
แต่ไม่ต้องร้องอ้าวอะไรอ่ะนี่อยู่นี่
เขากินอยู่ครับเขาเอาขาดันไว้ไม่ให้เนื้อเขาตกพื้น
อ๋อ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
อ๋อคือกินอย่างนี้อ๋อขอบคุณนะครับพี่
ผมว่าครับพี่
ครับ
ไม่ไม่ไม่อย่าไปเรียกให้ร้องอีก
ใจ ตกใจจริงเลย
พอแล้วเก็บเถอะ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
เก็บเก็บเก็บโอ้ย
ยิงพูดเยอะๆ
ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุแพ้ใหญ่เลยทีนี้
ครับ
ตัวเมียไอ้ห่า
ตัวมีอะไรมีไข่มองมองดีๆดิ
เอายังไงกูก็ว่าตัวเมียว่ะ ตัวผู้เหรอ
เออ สูงไปเลย
ตะกล้องซูมไข่มาเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคสรุปตัวผู้นะ
ครับเออ
ตะกล้องได้ซูมไข่มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับมันไกลแต่แต่เราก็สั้น
อ่าโอเคผมขอโทษผมขอโทษตัวผู้ตัวผู้อ่าตัวผู้กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านครับพอแล้วครับวันนี้เที่ยวชมสวนสัตว์สนุกมากครับ
หมูเด้งไหม
ไม่ได้ <laughs> ก็
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ใครไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วมีแค่มันที่วันพลาดใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ
ครับ ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ บุรีอีกแล้ว
กูก็รีบ กูไม่ได้เห็นอะไรเลย